4 เคล็ดลับทำให้มีคนดูไลฟ์มากขึ้น โค้ชเหมย Wassana Stojanovski ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ ให้มีรายได้ 7 หลักค่ะ วันนี้โค้ชเหมยจะมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนค่ะ 4 เคล็ดลับทำไลฟ์ยังไงให้มีคนดูมากขึ้นนะคะ ซึ่งความรู้นี้ค่ะ ตัวโค้ชเหมยค่ะ ก็ได้ลงมือทำลงมือปฏิบัติ และสิ่งที่โค้ชเหมยมาแบ่งปันทุกคนในวันนี้ค่ะ เกิดจากการที่โค้ชเหมยก็ได้ลงมือทำจริง และลงมือทำมาอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะคะ และก็ได้ผลลัพธ์และก็เห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ ก็เลยเอาความรู้ดีๆ เอาความลับดีๆ เอาเคล็ดลับดีๆนี้ค่ะ มาบอกทุกๆคนนะคะ และสิ่งที่คนจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่โค้ชเหมยแบ่งปันในวันนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะเอาไปแบ่งปัน เอาไปสอนต่อ คุณสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์มากขึ้นนั่นเอง วันนี้ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะออกหน้ากล้อง ที่จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์ การที่คุณค่ะจะออกมาไลฟ์ที่จะทำให้มีคนดูไลฟ์มากขึ้นนะคะ สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำ 1 คือการที่จะต้องรีบพูดให้เร็วใน 3 วิแรก ต้องรีบพูดให้เร็วใน 3 วินาทีแรก เปิดหน้ากล้องแล้ว ยิ้ม เปิดหน้ากล้องแล้วให้ทักทายผู้คน และจะสามารถดึงคนอยู่ได้เพื่อให้ดูไลฟ์ของคุณต่อไปนั่นเองนะไม่ใช่เปิดหน้ากล้องออกมาแล้วก็คว้าไอ้นั่น คว้าไอ้นี่ ออกมากดไลฟ์ปุ๊บทันที คุณจะต้องเตรียมพร้อม standby อยู่หน้ากล้องนะคะ จะต้องพร้อมที่จะพูดทันที ไม่ใช่ออกมาหน้ากล้องแล้วก็คว้าอันนั้นคว้าอันนี้จะเอาอันนั้นจะหยิบอันนี้ อันนี้ไม่โอเคไม่เอานะคะ ทุกคนค่ะไม่ทำนะคะ เปิดหน้ากล้องปุ๊บคุณจะต้องพูดทันที 3 วินาทีแรกสิ่งที่คุณจะทำให้คนค่ะ อยากจะฟังคุณต่อนะคะ คุณจะต้องรีบ run นะคะ รีบ run ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะมาพูด จะเป็นการทักทายจะเป็นการอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นการที่จะต้องทำให้คนค่ะ รู้สึกตื่นตัว รู้สึกว่าอยากจะได้รับสิ่งที่คุณมาแบ่งปัน และการที่ออกมาออกหน้ากล้องไม่เอานะคะ ที่แบบเฉยๆเอื่อยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ไม่เอา โอเคนะคะ ออกหน้ากล้องมาคุณจะต้องทักทาย จะเป็นคำกลอนก็ได้ จะเป็นบทกวีก็ได้ หรือจะเป็นบทเพลงก็ได้ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนรู้สึกตื่นตัวแล้วอยากจะดูคุณต่อ 3 วินาทีแรกสำคัญมาก ซึ่งถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์และดึงคนอยู่ให้คนมีคนมาดูไลฟ์คุณ สิ่งที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จและอยากให้คนดูไลฟ์คุณต่อนะคะ ต้นตื่นเต้นคือสิ่งที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องรีบพูดเรื่องนี้ให้เร็วนะคะ คุณจะต้องทำอะไรก็ได้บางอย่างนะคะ ใน 3 วินาทีแรกนะคะ คุณจะออกมาด้วยการร้องเพลง หรือคุณจะออกมาด้วยการใช้บทกวีเป็นคำกลอนหรือเป็นคำคมอะไรแล้วแต่คุณเลยนะคะ คุณต้องรีบพูดใน 3 วินาทีแรกนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้ทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จและเติบโตขึ้นบนโลกออนไลน์ เคล็ดลับข้อที่ 1 นี้นะคะ คุณเปิดหน้ากล้องแล้ว คุณจะต้อง พูดทันที พร้อมทันที ไม่มีเอออาเอออาไม่มี ยืดยาดไม่มีเออเอออาอาไม่มีสะดุดไม่มีนู่นนี่นั่น จะต้องไม่มี จะต้องฝึกก่อนที่จะออกหน้ากล้อง เมื่อกดแล้วคุณต้องพร้อมทันที ไม่มีการเยินเยอะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งเคล็ดลับนี้สำคัญมากกับคนที่ทำออนไลน์ โอเคนะคะ เคล็ดลับข้อที่ 1 นี้ เปิดหน้ากล้องแล้วพูดทันที 3 วินาทีแรกดึงคนให้อยู่ และคุณก็จะสามารถไปต่อได้ ผู้ฟังก็จะยังอยากฟังคุณอยู่ต่อ โอเคนะคะ เคล็ดลับที่ 2 ค่ะ คือการที่คุณจะต้องแชร์ลงกลุ่มต่างๆค่ะ ก่อนที่คุณจะแชร์ไปลงกลุ่มค่ะ คุณจะต้องบอกทุกคนนะคะว่า โอเคสำหรับความรู้ดีๆเนี่ยค่ะ เป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากเลยนะคะ คุณสามารถที่จะแชร์แบ่งปัน และก็บอกต่อเพื่อนๆบนโลกออนไลน์ได้นะคะ และเพื่อนของเราอีกเยอะแยะมากมายที่เขาไม่รู้จักความรู้ดีๆนี้ เขาไม่รู้จักเคล็ดลับดีๆนี้ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเราที่เขาไม่รู้เคล็ดลับเหล่านี้นะคะ และโค้ชเหมยก็จะขออนุญาตแชร์เช่นกันค่ะ ซึ่งคำเหล่านี้ค่ะโค้ชเหมยจะใช้เป็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และก็ใช้มาเป็นประจำนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครไปแกะรอยเหมยค่ะ ก็จะรู้ว่าเหมยจะใช้ ทริคนี้เป็นประจำเลยนะคะ คุณสามารถเอาไปใช้ได้เช่นกันนะคะ สามารถที่จะบอกเขาให้เขาแชร์ และตัวเราค่ะ ก็ออกไปแชร์เช่นกัน ซึ่งตอนแรกเริ่มต้นคนดูอาจจะยังไม่เยอะ คุณก็ต้องแชร์ด้วยตัวคุณเองค่ะ แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆ แชร์ไปกลุ่มที่มันเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการที่คนอยากจะทำออนไลน์ คนอยากจะขายสินค้าบนโลกออนไลน์ ต้องแชร์ไปในกลุ่มที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าที่คุณมี หรือสิ่งที่คุณกำลังพูดนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าแชร์ไปผิดกลุ่มนะคะ ก็จะไม่มีคนอยากเข้ามาดู แต่ถ้าแชร์ไปถูกกลุ่มนะคะ ก็จะมีคนที่ทยอยเข้ามาดูนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ วันนี้คุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการที่แชร์ด้วยตัวเอง แชร์ลงกลุ่มต่างๆ ด้วยตัวเอง เข้าไปอยู่ในกลุ่มต่างๆ ให้เยอะที่สุด และแชร์ลงกลุ่มนะคะ แต่ต้องแชร์เป็นจังหวะ อย่าแชร์รัวนะ เพราะว่าเดี๋ยว Facebook จะจับเอาได้ว่าคุณคือ robot นะคะ ข้อที่2นี่สำคัญมากว่าคุณจะต้องเริ่มต้นแชร์ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่ายังไม่มีคนดู คนดูยังไม่เยอะก็อาจจะแชร์ยังไม่เยอะ คุณก็สามารถที่จะ ให้เขามีส่วนร่วมด้วยการที่ฝากแชร์แบ่งปัน ฝากกดไลฟ์กดแชร์อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นนะคะ เคล็ดลับที่ 3 ค่ะ คุณจะต้องออกมาไลฟ์อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณเริ่มมีคนดู 1 คน 2 คน 3 คน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณจะต้องออกมาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าการต่อเนื่องของคุณค่ะ จะทำให้ผู้ติดตาม จะทำให้ผู้ฟังค่ะ เขารู้สึกว่าคุณตั้งใจทำจริง คุณเอาจริงนะ คุณไม่ได้มาเล่นๆนะ แต่คุณต้องการที่จะแบ่งปันความรู้แบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จของคุณค่ะ ให้กับผู้อื่นนั่นเอง ซึ่งคนที่เขามาดูเราอยู่แล้ว เขาจะรู้เลยว่าเราตั้งใจที่จะมอบความรู้ให้เขาจริงๆ และเราเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เอาจริงไม่ได้ทำเล่นนะคะ ทุกคนค่ะ จะต้องออกมาอย่างต่อเนื่อง ออกมาอย่างสม่ำเสมอ จะต้องไม่หายไป 1 อาทิตย์แล้วค่อยกลับมา 2 อาทิตย์แล้วค่อยกลับมา อันนี้ไม่เอานะคะ แต่ถ้าใครตั้งใจที่จะสำเร็จบนโลกออนไลน์จริงๆแล้ว คุณจะต้องทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่ทุกวันก็อาจจะเป็น 2 วันครั้งหนึ่ง3 วันครั้งหนึ่งแต่อย่าให้เกิน 1 สัปดาห์นะคะ ที่คุณจะต้องออกมา แต่ในระหว่างทางถ้าคุณจะไปไลฟ์นะคะ อยู่ที่ 1 สัปดาห์ ในระหว่างก่อนที่คุณจะมาไลฟ์ค่ะ คุณจะต้องมีคอนเทนต์ มีภาพ มีการโปรโมท ซึ่งจะต้องเป็นการมาให้ความรู้อยู่ในเพจตลอดเวลา ซึ่งสำหรับตัวโค้ชเหมยค่ะ โค้ชเหมยจะทำทุกวัน ทำทุกวันแล้วก็วันไหนที่เราสะดวกเราก็ออกมาไลฟ์ แต่ถ้าวันไหนเราไม่สะดวกค่ะโค้ชเหมยก็จะส่งเป็นวิดีโอ หรือจะส่งเป็นภาพคอนเทนต์ต่างๆค่ะ เพื่อให้ความรู้ผู้คนอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ขาดนะคะ คุณจะต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเท่านั้นนะคะ โค้ชเหมยจะชอบพูดคำหนึ่งว่าโค้ชเหมยไม่กลัวคนที่ขยัน แต่โค้ชเหมยกลัวคนที่ต่อเนื่องนั่นเอง อยากจะเป็นคนสำเร็จค่ะ และทุกวันนี้เราต้องสำเร็จบนโลกออนไลน์ เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนค่ะ จะต้องไม่ขาดในการมีวินัย จะต้องทำอย่างมีวินัย ซึ่งวินัยจะสามารถทำให้คุณค่ะประสบความสำเร็จในหลาย ๆ เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะคะ เคล็ดลับที่ 4 คือการเชิญชวนให้ผู้คนค่ะ ได้ร่วมสนุกได้เล่นเกม หรือคุณอาจจะสุ่มในการแจกรางวัลค่ะ ซึ่งสิ่งนี้จะสามารถทำให้คนมาดูไลฟ์เพิ่มมากขึ้น และก็จะสามารถทำให้คุณค่ะมีแฟนคลับที่เขาคอยติดตามว่า เอ๊ะวันนี้ค่ะ คุณจะออกมาแจกอะไรนะ วันนี้คุณจะมาให้เล่นเกมอะไรนะ วันนี้ค่ะ คุณจะมาสุ่มแจกอะไรนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ฟังหรือแฟนคลับของคุณค่ะ เขาก็จะติดตามคุณอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำ1สัปดาห์1ครั้ง หรือ 2 สัปดาห์1ครั้ง หรือเดือนละ1ครั้ง แล้วแต่คุณมีทุนแล้วแต่สิ่งที่คุณค่ะอยากจะมาให้ผู้ฟังค่ะเขามีส่วนร่วมนะคะ อย่าลืมทำข้อนี้นะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ในการที่จะดึงคนให้มาดูไลฟ์ของคุณมากขึ้น คุณจะแจกอะไรก็ตามแต่ คุณจะทำอะไรก็ตามแต่ให้มีเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ฟังเสมอนั่นเองนะคะ จะเป็นการที่เรียกน้ำย่อยเรียกผู้คนเข้ามาดูไลฟ์ของคุณได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ และให้เอา4เคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเอง และคุณสามารถเอาไปแบ่งปันเอาไปบอกต่อเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณนะคะ และค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะออกมาไลฟ์เรื่องอะไร ฉันไม่รู้ว่าฉันจะออกมาพูดเรื่องอะไรนะคะ โค้ชเหมยมีการ coaching ให้คุณค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะมา coaching กับเหมยได้นะคะ และคุณสามารถที่จะออกหน้ากล้องได้อย่างเป็นมืออาชีพ และคุณจะได้รู้ 10 เทคนิคในการที่จะออกหน้ากล้องนะคะ ซึ่งโค้ชเหมยมีคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะ ชื่อว่าไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะ และคุณสามารถที่จะออกมาพูดออกมาไลฟ์ได้อย่างเป็นมืออาชีพ หรือคุณค่ะอยากจะขายสินค้า อยากจะออกมา present ธุรกิจออกมา present สินค้า หรือคุณมีในเรื่องของคอร์สออนไลน์ค่ะ คุณสามารถที่จะออกมาไลฟ์บนหน้ากล้องได้ แต่ยังไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไง ฉันจะทำแบบไหนให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งโค้ชเหมยมีคอร์สเรียนออนไลน์คอร์สนี้นะคะ ที่จะสามารถช่วยคุณค่ะ ให้ได้ 10 เทคนิคออกหน้ากล้องให้เป็นมือโปรนะคะ คุณสามารถที่จะ ลงเรียนในคลาสนี้ได้นะคะ ซึ่งวิชานี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,999 บาทค่ะ แต่ถ้าใครที่อยู่ในไลฟ์นี้ค่ะ คุณได้รับราคาพิเศษไปเลยอยู่ที่ 5,999 บาทนะคะทุกคนค่ะ และคุณสามารถที่จะมาเรียนรู้ในคอร์สเรียนออนไลน์ และสามารถที่จะ ทักปรึกษากับทีมงานได้นะคะ และคุณก็จะสามารถเป็นมือโปรเป็นมืออาชีพได้อย่างมากขึ้น โค้ชเหมยแนะนำ10 เทคนิคไว้ให้คุณ ให้คุณเอาไปต่อยอด ให้คุณเอาไปสร้างความสำเร็จให้ปังๆ ให้สำเร็จบนโลกออนไลน์ในปีนี้เลยนะคะ และขอให้ทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จมีรายได้อย่างปังๆเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเรียนรู้กับโค้ชเหมยค่ะว่าคุณสามารถที่จะออกมาพูดไลฟ์คุณจะมาพูดเรื่องอะไร คุณจะสามารถขายสินค้าคุณได้ยังไงนะคะ เรามาเจอกันในคลาสเรียนนะคะ ใครที่สนใจราคานี้ค่ะ ทักไปได้ที่ Line @coach.wassana นะคะ ซึ่งมีแอดมินคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาคุณอยู่ และคุณก็จะได้รู้เทคนิคดีๆ ที่เป็นสุดยอดความรู้เป็นสุดยอดความลับค่ะ ที่ไม่มีใครบอกคุณนะคะ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ในคอร์สวิชาไลฟ์อย่างมือโปรไฮโซด้วยกล้องมือถือนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ และเราเจอกันในคลาสนะคะ บ๊ายบาย